เดี๋ยวคราวนี้เรามาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็คือ nubia Air แล้วก็ Tecno Pova Slim 5G มา เดี๋ยวเรามาทดสอบในส่วนของ Geekbench หก เดี๋ยวเรามากดพร้อมกันเลยนะครับ มาดูคะแนนกันนะครับ ในฝั่งของ Nubia Air เนี่ย Single Core แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า Multi Core สองพันสามสิบห้า ในฝั่งของ Pova Slim 5G เนี่ย Single Core เจ็ดร้อยหกสิบสอง Multi Core หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นี่ อันนี้ก็คือคะแนนของ ซี พี ยู นะครับ คราวนี้มาดูคะแนนในฝั่งของ จี พี ยู กันบ้าง อ่ะ ไป Nubia Air นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก Tecno Pova Slim 5G หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โอเคไหม คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมกันดูนะครับว่าเกมที่เล่นมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปไปดูกัน เดี๋ยวมาดูที่ Nubia Air กันก่อนนะครับ มาที่ Genshin Impact สำหรับการแสดงผลผมจะปรับสูง แล้วก็เปิด หกสิบ frame rate คราวนี้เดี๋ยวมาลองปรับกราฟิกสูงสุด หกสิบ frame rate คราวนี้มาที่ Pova Slim 5G อ่ามาดูกันสำหรับกราฟิกนะครับ ผมปรับสูง frame rate หกสิบ เดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกสูงสุด แล้วก็ หกสิบ frame rate อ่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือในส่วนของการทดสอบ Genshin Impact นะครับ มาที่ พับ จี Mobile เครื่องที่ใช้ทดสอบเนี่ย Nubia Air ในส่วนของกราฟิกนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะ ลื่นไหลมากสูงสุด ลื่นไหลสูงสุด สมดุลสูงมาก คมชัดสูงมาก เอส ดี อาร์ สูงมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับตามนี้นะครับ อ่ะมาลองดูกันนะครับ มาดูภาพ cutscene นะครับ มาดู gyroscope นะครับ นี่ gyroscope gyroscope ไม่หน่วงนะครับ เห็นไหม gyroscope คือดีเลยนะ มาดูในฝั่งของ Pova Slim 5G กันบ้าง เดี๋ยวมาดูในส่วนของกราฟิกนะครับ กราฟิกลื่นไหลมาก frame rate สูงสุด ลื่นไหลสูงสุด สมดุลสูงมาก คมชัดสูงมาก เอส ดี อาร์ สูงมาก โอเค เดี๋ยวผมจะปรับให้เท่ากันเลยนะ ก็คือ เอส ดี อาร์ แล้วก็ frame rate สูงมาก อ่า มาดูฉาก cutscene นะครับ มาดูไจโรสโคปนะครับ โอ้โห เป็นไง ดีไม่แพ้กันเลยนะ ไจโรสโคป โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ดีเลยครับ โอ้โห เป็นไง มาดูภาพ cutscene นะครับ สำหรับราคาของ nubia Air ในช่องทางออนไลน์เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่ แล้วก็ในฝั่งของ Tecno Pova Slim 5G เนี่ย ราคาช่องทางออนไลน์ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าสิบเก้า อ่า เป็นยังไงบ้างสำหรับการทดสอบทั้งสองรุ่น ชอบรุ่นไหนครับ ดูนะ โอ้โห เป็นไง น่าสนใจไหม นี่ คุณชอบรุ่นไหนกัน พิมพ์มาคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้